สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนทำว่าวหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันได้เลย มาดูวิธีทำกันได้เลยนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็จะพับครึ่งกระดาษทางสั้นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นกระดาษ A4 นะคะ นี่นะคะ เมื่อพับครึ่งกระดาษทางสั้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการวัดนะคะ เพื่อที่จะเป็นจุดในการพับนะคะ ส่วนบนนะคะ ด้านบนนี้นะคะ เราจะใช้ความกว้างอยู่ที่2เซนติเมตรนะคะ แล้วเลื่อนมานะคะ วัดด้านล่างนะคะ ให้ได้ความกว้างอยู่ที่4เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ติ๊กไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับมุมนี้มาหามุมนี้นะคะ พับตามรอยมาเลยนี่นะคะ แล้วรีดได้เลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็พับมาให้ส่วนมุมของกระดาษตรงกันเลยนะคะ ซึ่งการเล่นว่าวนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับฤดูหนาวนะคะ ที่มีลมแรงนะคะ ก็จะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ นี่นะคะ เมื่อกางออกนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพับส่วนนี้นะคะ ลงมาค่ะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะนี่นะคะ แล้วพลิกกลับมาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้เทปใสนะคะ ติดตามรอยนี้มานะคะนี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ซึ่งจะใช้ด้วยกัน2ขนาดนะคะ คือขนาดสั้นและขนาดยาวนะคะ ตัวไม้เสียบลูกชิ้นขนาดยาวนะคะ เราจะติดไว้ด้านบนนะคะ ซึ่งให้ห่างจากขอบกระดาษด้านบนนะคะ ประมาณ3เซนติเมตรนะคะตัวนี้จะทำง่ายนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีอยู่ในบ้านของเราอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ เมื่อติดด้านบนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะติดด้านล่างนะคะ ให้ห่างจากขอบด้านล่างประมาณ3เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการเจาะรูนะคะ เพื่อที่จะร้อยเชือกนะคะ เราจะเจาะร้อยฝั่งนี้นะคะ ส่วนวิธีการเจาะนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นเข็มที่มีขนาดใหญ่นะคะ เจาะให้ตรงกับ บริเวณที่เราติดไม้ไว้นะคะ แบบนี้นะคะ เจาะเข้ามาเลย นี่นะคะ เรามัด ส่วนด้ายตรงนี้เลยนะคะ
จังแมนคัก
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการวัดระยะเชือกนะคะ ที่จะทำการม้วนให้เป็นปมนะคะ โดยเราจะดึงเชือกมาให้ทะแยงแบบนี้นะคะ ตรงกับมุมด้านบนแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ระยะที่ทำปมไว้แล้วนะคะนี่นะคะ เราก็จะม้วนไว้แบบนี้นะคะ ตัวนี้เราก็จะใช้เป็นจุดที่ใช้ผูกกับเชือกที่เราจะใช้วิ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการติดในส่วนของหางว่าวนะคะ โดยที่เราจะพลิกกลับมาแบบนี้นะคะ พลิกกลับมาด้านหลังนะคะ โดยหางนะคะเราจะติดไว้ฝั่งที่แคบกว่าแบบนี้นะคะ ก็คือจุดสังเกตนะคะ นี่นะคะ ก็คือส่วนของหางนะคะ เราจะใช้เป็นถุงพลาสติกนะคะ ตัวนี้เราก็จะติดเทปกาวไว้แล้วนะคะ เราก็จะแปะลงไปเลย ติดให้ตรงกึ่งกลางนะคะ
พุ่นนา
นี่นะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเล่นในช่วงที่มีลมแรงแบบนี้นะคะ น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด